สวัสดีค่ะ Morning Talk ประจำวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายนนะคะ ราคาทองคำค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะ สองจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามจุดแปดเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ในระหว่างสัปดาห์นะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวนค่ะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะคะ ในช่วงแรกของสัปดาห์นะคะ ราคามีการปรับตัวขึ้นได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะทำให้รูปแบบการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำเสียไปนะคะ เนื่องจากว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานที่ประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ปรับตัวที่ออกมาดีกว่าที่คาดการไว้นะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รายนะคะ รวมไปถึงอัตราการว่างงานที่ปรับขึ้นจาก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งสูงกว่าที่คาดการไว้เช่นเดียวกัน ก็หนุนทำให้นะคะ นักลงทุนมีความกังวลว่าเฟดอาจจะชะลอการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงตามที่คาดการไว้นะคะ ซึ่งการประชุมของเฟดจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า มิถุนายน หรือในสัปดาห์ข้างหน้าที่จะถึงนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจึงมีการกดดันให้ปรับตัวลดลงนะคะ รวมไปถึงทางยุโรปก็เหมือนกันนะคะ ค่าเงินยูโรที่อ่อนค่าลงก็เป็นแรง กดดันให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงไปด้วยนะคะ โดยที่ ธุรกิจสเปนนะคะ มีการยื่นล้มละลายมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ประชาชนนะคะ มีการตกงานและลดการซื้อของที่ฟุ่มเฟือยลงไปค่ะ อีกทั้งนะคะ การ rebound กลับขึ้นมาของสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ก็เป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่ในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ ดัชนีนะคะ ดาวโจนส์หรือว่าหุ้นต่างประเทศทั่วโลกนะคะต่างปรับตัวลดลงค่อนข้างต่อเนื่องกัน ก็เป็นแรงหนุนต่อราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ มีการ rebound กลับขึ้นมา ก็เป็นแรงกดดันต่อราคาทองคำซึ่งจะเห็นว่าราคานะคะ หลุดแนวรับสำคัญ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะทำให้ร่วงลงมาเกือบ ยี่สิบ กว่าเหรียญนะคะ มาอยู่ที่ระดับต่ำสุด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะดังนั้นนะคะ ในวันนี้รอดูนะคะ อาจจะมีการฟื้นตัวเล็กน้อยของราคาทองคำแต่ภาพเนื่องจากภาพทางเทคนิคเริ่มเสียไปนะคะ ดังนั้นการขึ้นของราคาทองคำเริ่มมีกรอบที่จำกัดมากขึ้น รวมไปถึงกูรูนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้เริ่มมาประเมินราคาทองคำอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากนักลงทุนนะคะ เห็นว่าราคาทองคำนะคะ มีการขึ้นมาค่อนข้างยากนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ลดความน่าดึงดูดในการลงทุนไปและโยกเงินไปที่สินทรัพย์เสี่ยงหรือการเก็งกำไรในตลาดหุ้นมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวเลขการจ้างงานนะคะ ปรับตัวขึ้นนะคะ จากระดับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน มาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ขณะที่อัตราการว่างงานจาก เจ็ดจุดห้า มาอยู่ที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ ก็จะเห็นชัดเจนว่าภาพของการขึ้นของราคาทองคำเสียไปนะคะ จากการขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็น up trend นะคะ จุดสูงสุด จุดต่ำสุดยกตัวสูงขึ้น แต่เมื่อวานศุกร์ที่ผ่านมายกตัวต่ำลง ดังนั้นนะคะ การขึ้นของราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะจำกัดมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะในวันนี้นะคะ น่าจะมีการ rebound กลับขึ้นมา แต่อย่างไรก็ตามถ้ายังไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันสี่ร้อย ยังมีโอกาสที่จะร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่งที่บริเวณแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า และ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ค่ะ ทีนี้นะคะวันนี้ให้แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ และแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า และ หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ ทีนี้ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะคะ จะเห็นว่า เอส พี ดี อาร์ ยังคงขายออกนะคะ แม้ว่าจะมีอัตราที่ชะลอตัวลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ ขายออก ศูนย์จุดหก ตันค่ะ ขณะที่ iShare ยังคงถือเท่าเดิมนะคะ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปดจุดสี่สอง ตันค่ะ ตัวดาวโจนส์จะเห็นว่าปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากนะคะ มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบแปดจุดหนึ่งสอง นะคะ ซึ่งทำให้ SET Index ในวันนี้ของไทยนะคะ ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงต่อเนื่องกันค่ะ สำหรับ silver นะคะ เคลื่อนไหว เช่นเดียวกับราคาทองคำนะคะ หลุดแนวรับสำคัญนะคะ แต่ชะลอตัวอยู่ที่แนวรับ ยี่สิบเอ็ด กว่าๆนี้นะคะ ดังนั้นรอดูการ rebound ถ้าไม่ผ่าน ยี่สิบสองจุดศูนย์ห้า ยี่สิบสองจุดสอง นะคะ มี มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมาอีกครั้งที่บริเวณแนวรับ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า และ ยี่สิบจุดแปดแปด นะคะ ขณะที่ตัวค่าเงินบาทนะคะ การอ่อนค่านะคะอย่างต่อเนื่องตอนนี้เริ่มชนแนวต้านสำคัญดังนั้นการขึ้นเริ่มอยู่ในกรอบที่จำกัดนะคะ ถ้ายังไม่ผ่าน สามสิบจุดเจ็ดห้า สามสิบจุดแปดสาม ก็จะมีการอ่อนตัวลงมาได้ที่ระดับ สามสิบจุดห้าห้า และ สามสิบจุดสี่สอง ค่ะ ขณะที่ราคาน้ำมันนะคะ ตอนนี้พุ่งสูงขึ้นชนแนวต้านสำคัญนะคะ รอดูถ้ายังไม่ผ่าน หนึ่งร้อยห้า และ หนึ่งร้อยหก นะคะ อาจจะมีการย่อตัวลงมาที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสาม และ หนึ่งร้อยสามจุดแปดห้า และ หนึ่งร้อยสองจุดเก้า ค่ะ สำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ เองนะคะ วันนี้ rebound ขึ้นมาค่อนข้างมากนะคะ ชนแนวต้านระดับ หนึ่งพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ รอดูว่าจะมีการอ่อนตัวลงมาหรือไม่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีการอ่อนตัวลงมาและยังไม่หลุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ เก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ยังมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปแรงๆต่อเนื่องได้นะคะ ดังนั้นจับตาดูแนวต้านนะคะ หนึ่งพันยี่สิบสอง ว่าจะผ่านไปได้หรือไม่ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ Derivative ในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ